นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค บ้าจังได
<laughs>
บ่เข้าก็มาหาเนาะ
มือนี่มาหาที่เงียบๆสงบครับ
บ่เอ้ามาหยังมันเสียงดังนี่เห็นบ่พุ่นปกๆ
ทำใจเอาตอนเช้ามันเงียบดีอยู่ดิครับเรากับบรรยากาศเย็นๆรักษาแผลใจเถอะครับอาจารย์
อืมที่ภาษาเด้อภาษาน่ะอยู่ตั้งอยู่กันมันมันสิเงียบเหงามันสิเงียบโอ้ยพระอาจารย์ไปเบิ่งแล้วเงียบอีหลีไปนั่งอยู่หั่นรถ
มันบ่สงบหรอกกันไหนไปนั่งอยู่ไม่มีภาษาครับผม
ใส่สงบ
<laughs> ไปนั่งอยู่ปราสาท
เอา มักสงบที่จังได๋ซั่น
มันสงบอยู่ปราสาทแต่ว่าใจเห็นแล้วมันสิบ่สงบครับนั่งอยู่ในปราสาทเนาะ กับพอดีเขามาเมื่อเช้านี้พอดีเจออาจารย์ พระอาจารย์อยู่นี่เพิ่นบอกว่าอาจารย์ใครบ่อยู่ว่าซั่นอาจารย์ก็สิไปธุระว่าซั่นเฝ้าวัดให้แน่ว่าซั่นแต่พอดีเลยก็ได้ได้เฝ้าวัดมาแต่เช้านี่แหละครับ
บ่ไปธุระ ไป หาเบิ่งกันไป วัดที่อยู่ในเขตเจ้าของไปเบิ่งพระเบิ่งหยัง
อาจารย์ก็เพิ่งจะกลับมาฮอด
เออ มาฮอดวัดที่พักผ่อนนั่นล่ะ
เอาพระอาจารย์สิว่าถามพ้นมีโชคเนี่ยบอกเป็นเป็นหยังคือต้องได้รักษาแผลใจ
ถามหยัง บ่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 ฮู้จักเมื่อนั่นน่ะจะไปถามเฮ็ดหยังเนาะ
<laughs>
ถามแล้วก็ซ้ำๆเติมจะไปถามเฮ็ดหยัง
โอ้ย มักหนึ่งกับแปดแห้งโพดเนาะโอ้ยแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งแปด แปดหนึ่งเก้า
เก้าศูนย์เก้าบ่สนใจ
เก้าศูนย์เก้ากระจับครับกับศูนย์เก้าแต่ว่าเก้าเก้าบ่เอา
บ่
ครับ
พระอาจารย์ก็ยังว่ามักเลขเบิ้ลอยู่เนี่ยแต่ว่า มักเลขเบิ้ลแต่ว่าไปไปมักเจ็ดเจ็ดวันนี้
<laughs> เก้าเก้ามันเพิ่งออกไปวันวันที่สิบหกมีนานี่หนึ่งดิครับ
เอาพระอาจารย์ถามว่าได้ไปออมเขาอยู่บ่
มันก็มาออกอีก
มัง ยังว่าเลขขั้นบ่ได้ออกน้ำเขาน่ะ
ครับ ถ้าเป็นเลขตัวอื่นนี่ ยังพอว่าแต่ว่าบ่เป็นหยังครับถ้าออกเก้าเก้ามานี่ผมบ่เสียใจจักเม็ดครับ
เอางวดนี้ก็ตัวนี้ไป เรียกแผลใจไว้ก่อน
<laughs> แต่ว่า พระอาจารย์ครับ
ว่า
เลขปู ตาปะขาว
อืม
เข้ามาสามงวดติด
อืม
แต่ว่าเพิ่นจะให้เป็นเลขเป็นเลขชุดสามตัวสามตัวสามตัวต้องเอามาตัดเอา
อืม
เข้างวดแรกหกแปดหกศูนย์เข้าบน
อืม
แล้วก็ หกแปดห้าเข้าหกห้าเข้าล่าง
อืม
งวดนี้เก้าศูนย์เก้ามาเข้าเก้าเก้าล่างอีก
อืม
น่าจับตาที่ครับบาทนี้
โอ้ยไปจับมันตาเพิ่น
<laughs> ผมสิว่าทิ้งดอกบาทนี้ถ้าปูมาเขียนให้อีก
โอ้ยบ่เสียเราก็ไปโชคอยู่จักปีแล้ว
เอาปูตาปะขาวเพิ่นเพิ่งจะมาสามงวดที่ครับอาจารย์
ว่า
ครับ เพิ่งจะมาสามงวด มานี่เบิ่งว่างวด วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย เนี่ยช่วงนี้นี่ไม่แน่ใจว่าเพิ่นจะมาหรือบ่มาบาทนี้เพราะว่า
งวดนี้ ขอเพิ่นแล้ว
ขอปูตาปะขาวบ่ครับบาทนี้
ขอปูพุ่ม
โอ้
เอาเลขบน เอาสามตัวขอปูปลาขาวเอา เอาเลขล่าง
อืม
เขา ขอปูพุ่มเนี่ยเอาสามตัวขอปูปลาขาวเอาสองตัว ก็ปูพุ่มได้แล้ว
อะ
ปูพุ่มมาแล้ว
เอาปูผู้ไม่มาแต่ตองหวดอีกแล้วบ่ครับ
มามาต่อหมดปะ
พระอาจารย์พระอาจารย์จำได้บ่ที่พระอาจารย์บอกว่า มือเมื่อคืนว่านนี่ตอนที่ผมมาตอนเช้าเนาะพระอาจารย์ฝันคืนก่อนไม่ออก คืน ตอนเช้าผมขอมาพระอาจารย์บอกว่าปูมาอยู่แต่ว่ามายิ้มซื่อๆผมจำได้เลยนี่งวดที่สามที่ปูมายิ้ม
อืม อืม
พอเพิ่นมายิ้มให้ปุ๊บ เลขปูบ่ออก
อืมมันไปของออกปูบัวขาว
ครับไปออกของปูตับปะขาว อันนี้คืออันที่แรกอันที่สองเลขถูกถ้าจุดย่ามใดได้ตรงกันนะ บอมา
แม่น แต่แปลกก็ดีเนาะ
สามครั้งแล้วครับสามครั้งแล้ว
แปลกก็ดีเนาะแต่ว่าหักตรงกันตรงกันเป๊ะตรงกันเป๊ะแต่ว่าหักยังก็บ่ออกงงเพื่อน
ที่เป็นอย่างสิครับแมน ครับ ครับ หนึ่งถ้าปู่มายิ้มให้งวดนั้นเลขปู่บ่เข้า
อืม
สองถ้าจุดธูปแล้วได้ตรงกันงวดนั้นบ่ออก
อืม
นะผมสิจับจุดไปเรื่อยๆอย่างสี่แหละครับ
สามกับเหยียบเตะ บ่
ว่าถ้าปู่มา
กันนั้นถ้าเหยียบ
ไม่ มาเหยียบนี่ถ้ามาเหยียบไว้แล้วนี่คือบ่ออก
อืม
แต่ว่าถ้ามาเตะทิ้งตัวนั้นก็บ่ออก แต่ว่าสิออกตัวที่เหลืออยู่ นี่คือที่ปู่พุ่มเพิ่นเคยมาลักษณะนี้เนาะบัดนี้เมื่อคืนนี้ปู่พุ่มมา
อืม
เพิ่นว่าจังไหนแน่ครับ
เป็นศูนย์ตัว
น่ะ
คือโง่แต่บักนั้นเลย
ผู้ใดล่ะ
บักไดซั่น
จักแล้วครับ
บักนั้นก็มีบักเดียวตัวแถวนี้ คันบักนั้นบักใดซั่น
เอาสิโง่หยังปูให้เลขแปดเก้าหนึ่งกับเจ็ดแปดไว้เนาะผมก็ซื้อเบิดล่ะ
อืม
ผมก็เอาตามปูบอกเลยดิ
มันก็ไปถามเพิ่นตัว
เนาะ
อืมคือโง่แต่เอาไปให้มันดูนี่ว่าซั่น
อ๋อคือโง่แถวเอาไปมันนู่นน่ะน่ะน่ะบาทนี้ครับสำคัญแล้วถ้าเอามาให้คนมีโชคนี่
ฟาดทุบมันเด้อว่าซั่นเด้
ฮะ
ไปทุบมันเด้อว่าซั่นเด้อ
เอาไปทุบ
ทุบหัวมันโลด
เอาใครมาอยู่บ่ครับ
เออ
ฮะ เอาใครมาทุบหัวอีกแล้ว <laughs> เรา ปูเอาใครให้บ่ครับเพื่อเอาเลขให้
เอาไข่ไข่ไปทุบหัวมันดูมันคือโง่แท้
เอาใครมาทุบหัว
อืม มันคือโง่แท้
โอ้ยบาทนี่ละ เอาใครมาทุบหัว เอาใครให้พระอาจารย์เอาไปทุบหัวมันดูมันคือโง่แท้
อืม
ใครทุบหัวนี่มีอย่างเดียวเลยดีครับอาจารย์
อะไรล่ะ
ศูนย์ห้า
โอ้ยจักแล้วเนาะ
ศูนย์เจ็ดออกแล้วศูนย์หกออกแล้วศูนย์สามออกแล้วต่อไปสิบ่ศูนย์ห้าบอกบาทนี่เอา
จัก
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเบาแค่นี้บ่ครับ
เพิ่นศูนย์มาพร้อมมันน่ะ
ศูนย์มาพร้อม
อืมเพิ่นศูนย์ไป
เอาปูศูนย์มา
เพิ่นบ่ได้สูนให้พระอาจารย์เพิ่นสูนให้บักนั่น มันคือโง่แท้เพิ่นว่า เอาเอาไปทุบหัวมันโน่น
โอ้มันคือโง่แต่เอาเอาไปทุบหัวมันดูแต่ว่าเอาไข่ให้ ไข่จากหน่วยครับอาจารย์
อืม
ไข่จากฟองครับ
ไข่สอง
ไข่สองฟอง ไข่สองฟองบอกให้เอาไปทุบหัวคนมีโชคครับ แต่ว่ามือนี้จะบอกเขียนตัวเลข แต่ว่า ให้เอาไปพิจารณาก่อน นะครับ ปูศูนย์มาเลยครับ ปูโมโหมา แล้วก็เอา บอกว่า มันก็งูแถบักอันนั้นเอาไปทุบหัวมันดูเอาไข่ให้สองฟอง เอาซอยกันแปรครับบาทนี้ หรือว่าพระอาจารย์จะแปลให้เลยครับ
โอ้เปียเราสุนมีโจกจะมาลีลาหลาย
<laughs> เอ่อเอาบ่เป็นหยังครับให้ เอฟ ซี เพิ่นซอยกันแปลให้เพิ่นซอยกันแสดงความคิดเห็นเขามา
อาจารย์ อืม เขียนไปโลด
ฮะ
เขียนโลด
เขียนรถบ่ครับ
เออเขียนมันอะไรไปหาไว้
เนี่ย เอาสิได้ไปหาไว้
อืม
โอ้โอ้เอาสั่นผมตามใจพระอาจารย์ทุกอย่างเลยครับผม
เดี๋ยวจะรอปูผาขาวท่านตัว
อืม เอาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเขาเขียนปากกาแดงเนาะบัด ลงเขียนปากกาแดง
เขียนทับเขียนทับ
ฮะ
เขียนทับนี่
อ่ะ
เก้า ศูนย์ห้า
โอ้ยเก่ากับศูนย์คือสิ มาคู่กันหลาย มาคู่กันบ่อยแต่เนาะบาทนี้
อันล่องอันมันเนี่ยสองมันเป็นบทสองวงเล็บสองกันเลยมันมันมันค่าใส่สอง
สองบ่ครับที่เอาไข่ให้สองฟองบ่ครับ
อืมสองหน่วย
วงเล็บสองศูนย์บ่ครับ
บอนใส่ใส่ใส่ตรงกลางวงเล็บใส่ตรงกลาง
วงเล็บใส่ตรงกลาง นี่บ่ครับ
อืม
แต่ว่าศูนย์นี่มา มันจะเป็นสองศูนย์ห้าใช่พี่บ่ครับ
บอตัวเดียวนั่นละวงเล็บสองไว้ซึ่ง เออ มันมาเส้น
อ่ะโชว์โดนมาได้ได้ครับบัดนี้ ก็สิโชว์แป๊บๆนึงแต่ว่าก็พอจะเห็นอยู่ดอกครับอ่าลองเบิ่งครับผมปูศูนย์มาเลยครับโมโหมาอย่างแห้งเลยมันคือโง่แถบบักนั้นเอาเอาไปทุบหัวมันดูว่าสั่นเอาไข่ให้สองหน่วยครับเอาไข่ให้สองฟอง นะครับ แต่ว่า เลขเก่ามันแต่ใส่กับบ่ฮู้คือกันครับพระอาจารย์เพิ่นว่าเขียนตัวนี้ล่ะว่าสั่นแต่ว่าวงเล็บสองไว้เพราะว่าไข่สองฟอง นะครับเอาจังไดกะถ้าเห็นต่างนะครับกะ อ่าให้ ซอยกันคอมเมนต์มาครับผมนะครับอันนี้เป็นตองวดครับ นะครับ
นี่คือขาตะเลขผู้ของเขา
ครับเดี๋ยวต่อไปก็รอปูปะขาวจะเอา
นี่
เลขล่าง
ขอเลขล่าง
ขอเลขล่างน้ำเพิ่นอ่าบอกกล่าวเพิ่นว่าขอขอเป็นเลขล่าง ขอสองโตก็ได้บ่ครับโอ้แต่ว่ากับ
ก็สองตัวน่ะเลขล่างยังว่าขอเลขล่าง
แต่โอ้แต่ว่ากับบ่เป็นหยังดอกเพราะว่าปูเพิ่นให้มาเทียละสามโตเอาเอาเอามาตัดก็ได้
เพราะว่า บอกเดี๋ยวนี้คือบอกว่า ขอบนกับขอล่างเท่านั้นนะ
ครับ
เดี๋ยวมาหลายคือเก่า
ครับ อย่ามาหลายหลายมันซื้อบ่ถือ
เออแต่ว่ามาหลายกับมามันก็บ่หนีไกลกันจักเที่ยเด้อ
ครับ
เห็นว่าวนกันเก่า
เก่าวนไปเก่าวนมาอยู่ดีครับ เอาแต่ว่า ผมคิดว่าที่เพิ่นให้มาเป็นตัวเลขสามโตเนี่ยเราให้มาตัดเอาเองเนี่ยคิดว่า เพิ่นน่าจะให้แบบตรงๆบ่ได้มันสิผิดศีลผิดหยังเพิ่นน่ะคิดว่า นะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะครับ เอาก็โอเคครับผม
นี่ก็ไม่
ชัดเจนแล้วครับ ในส่วนของอ่าเอา ความฝันสไปนะครับก็เล่าให้ฟังชัดเจนแล้วนะครับเนาะเห็นต่างอย่างไรครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเนาะครับเนาะบัดนี้ก็
บอกนั่นแหละ บอกมันเศร้างูมันบอกมันเศร้างู
บอกมันเศร้าโง่ <laughs> เอา เอาครับผม เอาวันนี้ผมก็สิกลับนี่ครับวันนี้พระอาจารย์พระอาจารย์ก็มาแล้ววันนี้
กลับกลับตัวพระอาจารย์ก็พักผ่อนกัน
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมโอ้
สาธุสาธุสาธุ
นมัสการครับ
อืม